ท่านชาวนาจะไม่ไหวแล้วจึงได้ รวมตัวกันมาร้องยังไงก็ขอฝากกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่ที่เห็นอยู่เนี่ยว่าชาวนาก็เดือดร้อนจริงๆเครดิตจะหมดแล้ว นะขอความกรุณา ดูแลทางจังหวัดหน่อยว่าทำไมถึงทำกันแบบนี้ไม่น่าทำชาวนาแทนที่จะมาช่วยเหลือชาวนาแก้ปัญหาให้ให้ชาวนา กลับกลายเป็น มาสร้างปัญหาให้กับชาวนา ทุกนี้ใหญ่หลวงชาวนาเป็นกระดูกสันหลังของชาติเนี่ย นะแล้วทำกันเหน็ดเหนื่อยเนี่ยฝ่ายจะได้ขึ้นมาเนี่ยแล้วมาทำกันอย่างเนี้ยล่าช้าอย่างเนี้ย
เดือดร้อนตรงที่เราไม่มีเงินมาหมุนเพราะว่าปกติเราก็ไม่ได้ขายอะไรมากมายแค่ว่าพอกินพอใช้อยู่ในครัวเรือนแล้วก็ญาติพี่น้องอะไรที่มาเชื่อเชื่อยาไปไงเขาก็โดนเหมือนเรา เราก็ไม่รู้จะไปเอาที่จากเขาได้ยังไงเขาก็บอกว่ามันยังไม่ได้เขาก็รออยู่ตรงนี้กันไง เขาก็ไม่ได้อย่างเดียว ไอ้ได้มาก็ยังว่าต้องไปหมุนทำกันใหม่มันก็ไม่มีอีกอ่ะ มันก็ต้องติดค้างกันอยู่ อ่าอยากให้เขาลงมาช่วยเหลือเราคือชาวนาเนี่ยเดือดร้อนจริงๆคนที่โดนเนี่ยทุกคนให้มาถามได้เลยว่าเดือดร้อนกันไหมเดือดร้อนทุกคนบางคนถึงกับร้องไข่นา เพราะมันไม่ไหวแล้วไง มันหนี้สินมันเยอะจัดถ้าเอาไว้เราก็จะไปกันใหญ่เลยคราวนี้ดอกมันขึ้นทุกวันอ่ะ เราก็ต้องให้เขา
กบขก็มีมติเห็นชอบในหลักการ นะครับแล้วก็เห็นชอบในวงเงินที่จะช่วยเหลือประมาณประมาณห้าสิบล้านเนี่ยนะครับ คราวนี้เพียงแต่เงื่อนไขของกบขเนี่ย เขาบอกว่าให้ นำรายชื่อทั้งหมดเนี่ย มาให้จังหวัดซึ่งเป็นอนุข้าวเนี่ย ร่วมกับทางอตก นะครับอตกแต่ผมตั้งใจจะให้จบคราวหน้าแต่ด้วยสามข้อนี้เนี่ย ก็ให้ช่วยเอาใจช่วยหน่อยว่ากรรมการเขาจะเห็นพ้องกับผมว่าให้มันจบเถอะ ผมเดาเอาว่าผมคาดก่อนนะว่าสองประมาณไม่หนึ่งก็สองประมาณนี้แหละเพราะว่าเดี๋ยวจะถามการค้าภายในว่าพร้อมจะประชุมเมื่อไหร่